เดินตัวแข็ง
เดินแขน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิชยากรกิจเกรียงไกรชื่อเล่นชื่อจุนจุนอายุ6 ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนราชินีค่ะ
อ๋อ
ไอ้น้องจุนจุน
จุนจุนมาแล้วไง
จุนจุนนี่ไงจุนจุนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จำเราได้จำเราได้
น้องจุนจุนเคยมาโชว์ความสามารถเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และการมาในครั้งนั้นก็ได้ท่าเฉพาะตัวจากพี่หอยไปด้วย
พร้อมแล้วเอานิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วก้อยเอาสิ1 2 3พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
6 บวก 5 บวก 9 บวก 8 บวก 7
เท่าไหร่ลูก
35ค่ะ
เฮ้ย
35
ท่านผู้ชมครับหยิบโทรศัพท์มือถือเปิดไปที่โหมดเครื่องคิดเลขครับบวกตามบวกตาม
เร็วๆหน่อยได้ไหมคะ
พูดช้าไป
และก็คว้าความฝันได้สำเร็จ นั่นก็คือชุดมู่หลานที่ตั้งใจนำไปใส่คู่กับเพื่อนรักที่ชื่อว่าน้องลินครับ
แล้วชุดมู่หลานที่ได้ไปได้ใช้งานยังลูก
ได้ใช้แล้วค่ะ
ไปใช้ที่ไหนไปใช้ที่ไหน
ใส่ไปเรียน
ใส่ไปเรียนเลยเหรอ
ใส่ชุดมู่หลานไปโรงเรียนเนี่ยพาหนะคือไม่ได้นั่งรถตู้นั่งเป็นม้า
ขี่ม้าไปหรือเปล่า
ขี่ม้าไปป่ะลูก
เปล่า
แล้วจำได้ว่าจะเอาชุดไปเล่นกับเพื่อน เรามีเพื่อนสนิทชื่ออะไรนะคะ
ลินค่ะ
เราเอาของไปคราวที่แล้วไปแบ่งให้ลินเล่นบ้างไหม
แบ่งค่ะ
แบ่งอะไรแบ่งอะไรลูกแบ่งอะไร
แบ่งตุ๊กตากับกระเป๋าค่ะ
โอ้เอาละครับ แล้ววันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งน้องจุนจุนจะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูครับ
โชว์คณิตศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ
คราวที่แล้วโชว์ยังไงจำได้ไหมว่าเราโชว์แค่ไหน
บวกได้1 หลัก 50 บรรทัดค่ะ
บวก6บวก
ใช่แล้วครับ ความสามารถในครั้งที่แล้วที่เป็นที่สุดของน้องจุนจุน นั่นก็คือการบวกเลขในใจจำนวน 50 ชุด และตอบแทบจะในทันที เล่นเอากรรมการและคนดูทึ่งกันทั้งสตูดิโอเลยครับ
9เท่ากับ
290ค่ะ
290 โอ้โห เก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
ต้องคราวนี้ต้องยากกว่าคราวที่แล้วนะ
ค่ะ
มีการยิ้มยิ้มค่ะ
ถ้าทำได้ฝันที่อยากได้คืออะไรครับ
อยากได้โต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็ให้ลินด้วยค่ะ
มาจากลินอีกแล้วอ่ะ
มาขอให้ลินด้วยเหรอลูกตายแล้วอยากเป็นเพื่อนกับหนูจังเลยอ่ะ
อ่ะมาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
นี่
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
สวัสดีครับจุนจุน ตัวเล็กนิดเดียว
น่ารัก
เด็กอนุบาล 3 จะต้องมาทดสอบความสามารถอีกครั้งหนึ่งกับโจทย์ที่ยากขึ้น กังวลไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่กังวลเลย
น้องไม่กังวลครับ แต่ไอเนี่ยกังวลครับพี่ตุ๊ก
พวกเรากังวลมากกับไอ้เรื่องเครื่องคิดเลขอะครับ
ไม่ต้องห่วง ทีมงานมีอุปกรณ์ครบชุดช่วยกรรมการครับ
มา
เครื่องคิดเลขครับ
เป็นคนที่กลัวเครื่องคิดเลข <laughs> บอก
ไม่แล้วอันนี้หนูว่า บางทีบางครั้งเนี่ยหลายครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น แล้วทำให้หนูอับอายไปถึงเชื้อชาติวงศ์ตระกูลของหนูเนี่ยเดี๋ยวมันมีเครื่องคิดเลขที่ดีกว่านี้ไหมข้างในพวก ในห้องที่คนทำบัญชีมีไหมพี่หนูว่ามันไม่ค่อยได้มาตรฐาน
พี่โก้เดินไปดูเลย
งั้น
ชอบเครื่องไหนหยิบมาเลย
เดี๋ยวหนูมา
ตายแล้ว
แป๊บนึง
แต่เครื่องนี้ไม่เล็ก
ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ใช่ครูเงาะคือประเด็นเนี่ยหนูเนี่ยมาทีไรนะแล้วก็จะมีเด็กที่เกี่ยวกับตัวเลขคณิตคิดในใจคิดเร็วคิดอะไรแล้วหนูก็หน้าแหกกลับบ้านไปหลายครั้งแล้ว
คืออย่างน้อยอ่ะเรายังโทษเครื่องคิดเลขได้โกะถ้าโกะไปเอาตัวดีมาโกะไม่มีอะไรให้โทษแล้วนะลูก
ขอสักครั้งเดี๋ยวมา
ได้
ไปจริงเว้ย
จุนจุนลูกพี่โก้เขารู้สึกว่าเครื่องคิดเลขตัวเนี้ยยังไม่ดีพอเขาจะหาตัวใหม่ที่ดีกว่านี้ลูก
ดูคลีเช่ไปนิดนึง
ไปหาถึงไหนเนี่ย
ใช่ป่ะพี่
มาอ๋อ
มัน
โอ้
เจ้าอย่างเงี้ย
โอ้ยโกเอ้ย
อันเนี้ยเป็นเครื่องคิดเลขของนักบัญชีใช้
ใหญ่โตมโหระทึก
เดี๋ยวนะโอเคขออนุญาตเก็บเครื่องนี้นะครับ
พี่ขอใช้2เครื่องได้ไหมครับ
ได้เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ พร้อมครับพี่ตุ๊กพร้อม
มั่นใจขึ้นนะครับงั้นผมขอให้ท่านคณะกรรมการคิดโจทย์ก่อน ครูง้อครับคิดโจทย์50ชุดครับบวกเลข
อันนี้มาตรฐาน
เขาเคยทำได้50ชุดครับพี่โก้ครับ
ครับ
60ชุดครับ
ฮะ
60ชุด
ได้เหรอพี่
ผมมั่นใจน้องผมครับพี่หอยครับ
ครับ
70ชุดครับ
70ชุดเท่าอายุครูเงาะเลยเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้กรรมการคิดโจทย์แป๊บนึงนะลูกนะ
ค่ะ
กรรมการดูกดดันมากน้องจุนจุนดูแต่ละคนหน้าตาเคร่งเครียดมาก
กรรมการอย่าเครียดนะคะ
มันห้ามกันได้ด้วยเหรอลูก
ผมน่ะห่วงพี่หอยมากพี่หอยดูหน้าตาไม่ได้มั่นใจตัวเองเลยนะฮะ
โอเค
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่เราเห็นไปว่าใช้เวลานิดเดียวเนี่ยในความเป็นจริงแล้วในการบันทึกเทปใช้เวลาร่วมๆ3 นาทีนะ <laughs> เพื่อความชัดเจนและความถูกต้องเริ่มจากโจทย์50ชุดก่อนโจทย์50ชุดนี่คือมาตรฐานเดิมเขานะครับ
ค่ะ
พร้อมจุนๆพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากน่ารักมากครับ
พร้อมเริ่มครับ
เร็วนะ5บวก6บวก7บวก4บวก5บวก1บวก2บวก4บวก6บวก7บวก4บวก5บวก6บวก8บวก3บวก1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก9บวก8บวก7บวก6บวก5บวก3บวก2บวก1บวก6บวก9บวก2บวก6บวก4บวก9บวก2บวก1บวก2บวก9บวก4บวก6บวก9บวก4บวก3บวก7บวก2บวก4บวก5บวก6บวก9บวก1
239ค่ะ
ถูกต้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ดูบวก
พี่หอยเท่าไหร่พี่หอยเท่าไหร่ชู
อันนี้ที่ถูกต้องก่อนอันนี้ที่ถูกต้อง
200เท่าไหร่ครับ พี่หอยเท่าไหร่ครับ
239คุณหอยคะ
735ครับ
พี่ตุ้ม
ผมไปพลาดตรงไหนเนี่ย ผมไปพลาดตรงไหน
จุนจุนลูก ความเร็วในการบอกเลขเนี่ย เร็วไปช้าไปหรือกำลังดีเมื่อกี้นี้
ช้าไป
ช้าไปเหรอลูก
ช้าไปครับอยากเร็วกว่านี้
ครูว่าครูพูดเร็วแล้วนะ
ต้องเร็วกว่านี้ครับ พี่โก้ครับ60ชุดขอเร็วกว่านี้พี่หอยห้ามผิดแล้วนะ
คือผมนิดติงนิดนึงฮะ
ครับ
ผมว่าเครื่องของผมมันไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ฮะ
พี่มี2เครื่องนะ
เพราะฉะนั้นผมขอไปยืมไอ้เครื่องมหัศจรรย์เครื่องนั้นหน่อยได้ไหมฮะ
คือหนูบอกเลยไม่เสถียร อันนั้นไม่เสถียรอันนี้โอเคพี่อันนี้โอเค อันนี้โอเคเลยอันนี้โอเคเลย
อันเนี้ยเสถียรส่วนอันเนี้ยสถูป
เดี๋ยวนะหนูเคลียร์ให้
ครับผม
โทษเครื่องไม่ได้โทษตัวเองเลย
โอเค หนูเคลียร์ละ
รับไม่
ครับผม
หนูเคลียร์ละ
ดี
โอเค
พร้อมนะครับ
โอ้มันดูเต็มไม้เต็มมืออ่ะ
พร้อมครับ หนูบอกแล้ว
พี่โก้ครับขอ60ชุดเร็วกว่าครูเงาะครับ
ตัวเลขมากขึ้นแถมยังให้พี่โกะพูดเร็วกว่าเดิมอีกแล้วน้องจุนจุนของเราจะรับมือไหวไหมเนี่ย
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ8บวก7บวก3บวก4บวก6บวก1บวก4บวก8บวก3บวก1บวก6บวก5บวก4บวก2บวก7บวก9บวก8บวก9บวก2บวก3บวก1บวก4บวก3บวก6บวก8บวก6บวก5บวก3บวก9บวก3บวก2บวก4บวก5บวก5บวก6บวก7บวก9บวก2บวก8บวก3บวก4บวก5บวก8บวก7บวก3บวก2บวก4บวก6บวก5บวก3บวก8บวก9บวก3บวก4บวก6บวก8บวก2บวก3บวก1บวก7เท่ากับ
297ค่ะ
ถูกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับมีใครกดทันไหมครับ พี่หอยครับ
พี่หอยเป็นไงพี่หอยเป็นไง
470
อะไร
ไม่ใช่ที่เครื่องแล้วที่เขา
ได้เท่าไหร่นะ
470
โอเค
ครูครับทำไมครูดูนิ่งๆครับ
495
ครูก็ได้495คุณผู้ชม
ได้เยอะกว่าเราอีกอ่ะ
495นี่คือระหว่างทางด้วยนะยังบวกไม่เสร็จด้วย
สรุปถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกต้องเก่งมากลูก
เอาคืนไปมาคืนไป
โจทย์สุดท้ายบวกเลข70ชุดจากพี่หอยครับให้ทางบ้านดูก่อนว่าคำตอบต้องได้เท่าไหร่ครับ
โอ๊ยตายละ
แต่ว่าหนูจะไม่รู้นะหนูจะไม่รู้
ไม่มีใครรู้ครับ คำตอบต้องได้เท่านี้นะครับว่าแต่พี่หอยมั่นใจว่าบวกถูกนะ
สองครั้งเหมือนกัน
โอเค
พี่ตุ๊กครับ
ครับ
หนูมีความฝันครับ
คือ
ถ้าหนูบวกถูกเหมือนที่หนูบวกของครูง้อถูกหนูอยากได้เครื่องเลขเครื่องนี้กลับบ้านครับ
โอเคโอเคถ้าก็บวกถูกนะเอาเครื่องคิดเลขกลับบ้านไป
โอเค
โอเค มา
โจทย์ในรอบนี้ตัวเลข70ชุดขนาดผู้ใหญ่ที่มีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือยังคิดไม่ทันเลยครับเรามาดูกันว่าน้องจุนจุนจะทำได้หรือไม่
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
Love you
70ชุดครับ
เริ่มครับ9บวก7บวก4บวก2บวก3บวก8บวก5บวก4บวก8บวก9บวก9บวก6บวก8บวก4บวก9บวก7บวก4บวก1บวก9บวก6บวก5บวก4บวก3บวก2บวก1บวก6บวก9บวก7บวก5บวก4บวก2บวก3บวก6บวก4บวก2บวก4บวก3บวก8บวก9บวก7บวก5บวก1บวก6บวก7บวก8บวก9บวก2บวก5บวก3
262ค่ะ
หนูไม่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่หนูได้ถูกตรงกับน้องเย้
น้องได้เท่าไหร่นะ
262ค่ะ
ครูเงาะ
เดี๋ยว
ครูเงาะเท่าไหร่ครับ
205อย่า
257มันแบบบวกนิ้วมันพันมันมีช่วงนิ้วพันกันนิด
มี
นี่กด
หน่อย
กด
cancel กดเคลียร์ด้วยคุณผู้ชมพอรู้ตัวเองผิดกดเคลียร์เลย
เคลียร์ กดเคลียร์ทิ้งเลยท่านผู้ชมครับ ได้เท่าไหร่ครับบวกทันไหมครับ
257
ทันไหมครับท่านผู้ชมผมไม่ทันพี่หอยครับขึ้นกับพี่ครับ
262ถูกต้อง
โอ้ได้ความฝัน
โอ้
เขากลับบ้านเขากลับบ้าน
โอ้ต้องมีน้ำตา ต้องมีน้ำตาต้องมีน้ำตา ได้ความฝันกลับบ้านไปแล้วหนูเอ้ย
จุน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 พี่โก้เก่งไหมลูก
เนี่ยทำไมคำตอบจะได้นานจัง
เก่งมากค่ะ
เย้
โจทย์ต่อไปเป็นโจทย์ขั้นพัฒนาครับ ที่ผ่านมาเราบวกอย่างเดียว คราวนี้จะเป็นการบวกและลบด้วย เลขลบสำหรับเด็กอนุบาลนี่ถือว่ายากนะครับ เราจะทั้งบวกและทั้งลบนะลูก สัก10ชุดไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
10ชุดนะครับทางคณะกรรมการครับ10ชุดนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
กดไปด้วยเลยนะคะ
คุณกดไปด้วยเลยนะครับ10ชุดนะครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มค่ะ5บวก6บวก7ลบ4ลบ5บวก1บวก2บวก4ลบ6บวก7เท่ากับ
17ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
17
โจทย์ต่อไปลูกจุนจุน20ชุด ยากขึ้น2เท่านะลูกนะพี่หอยครับ
ผมจะเอาแบบยากเลย
พี่หอยครับพี่หอยครับ
ครับผม โอ้
เขายังอยู่กับเราใช่ไหม
เขายังอยู่กับเรานะ
พี่โกคะไม่เครียดนะคะ
20ชุดนะครับบวกและลบนะครับ
เริ่มครับ9บวก3ลบ2บวก6บวก9ลบ3บวก4ลบ5ลบ1ลบ3บวก8บวก4ลบ1ลบ4บวก3บวก7บวก5บวก6บวก7ลบ9
เท่ากับ
43ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
43
ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมด้านหลังได้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
อะไร
เครื่องมือเขาดี
เครื่องมืออาจจะลวน
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เลข9
เขาบวกเลข9
ได้เลขมงคล
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ โจทย์สุดท้ายลูก ยากมากๆบวกและลบเลข30ชุดครับ
พร้อมครับ2บวก4บวก5บวก5ลบ6บวก7บวก9ลบ2บวก8ลบ3บวก4ลบ5บวก8บวก7ลบ3ลบ2ลบ4บวก6บวก5ลบ3บวก8บวก9ลบ3บวก4บวก6บวก8ลบ2ลบ3ลบ1บวก7เท่ากับ
75ค่ะ
ใช่ป่ะ
ท่านผู้ชมด้านหลังเท่าไหร่ครับ คุณง้อครับ
75ค่ะ
พี่โก้ครับ
หนูไม่รู้ เอาเรียนด้วยความเคารพนะ หนูบวกไว้เนี่ยตอนแรกอ่ะหนูได้19อ่ะ
พี่หอยเท่าไหร่ครับ
พวกคุณน่ะผิด ผม81พวกคุณน่ะผิด
เอาอย่างนี้ได้ไหม
ผมมาถูก
เอาอย่างนี้ได้ไหมผมบอกโจทย์ให้แล้วทวนกัน แล้วบวกทวนกันโจทย์อยู่ไหนฮะ
อ่ะนี่ฮะนี่ฮะแต่ว่าหนูจดพี่จะงงๆหน่อยนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับถ้ามีโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ตัวหยิบขึ้นมาเลยจากนั้นเปิดไปที่โปรแกรมเครื่องคิดเลขแล้วเช็คไปพร้อมๆกันครับว่าน้องจุนจุนคิดโจทย์ข้อนี้ถูกหรือไม่
ช้าๆหน่อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จุนทวนช้าๆลูกนะพร้อมนะครับ
ค่ะ
2บวก4บวก5บวก5ลบ6บวก7บวก9ลบ2บวก8ลบ3บวก4ลบ5บวก8บวก7ลบ3ลบ2ลบ4บวก6บวก5ลบ3บวก8บวก9ลบ3บวก4บวก6บวก8ลบ2ลบ3ลบ1บวก7เท่ากับ
75ค่ะ
คุณพ่อครับ
75เหมือนเดิมค่ะ
พี่โก้
32
พี่หอย
ผมเท่าหนึ่งกับคุณ64
อะไรคือมาตรฐาน
ทีมงานผมตรวจทานแล้วคำตอบที่ถูกคือ75ครับ
75
เก่งมากลูก
โอ้ตาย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 
เลขลบคือเลขที่ยากมากของเด็กวัยนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเราเอายากกว่านี้หน่อย
ฮะ
คูณครับ เลขคูณครับ
การคูณสำหรับเด็กอนุบาลถือว่าเป็นเรื่องยากและเกินวัยมากๆครับแต่น้องจุนจุนกำลังจะโชว์ความสามารถนี้ให้เราได้ชมกัน
ขอ4ชุดครับคุณง้อครับ4ชุด
ครับ
มา
ครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ท่านผู้ชมกดไปพร้อมกันนะครับ
8คูณ2คูณ4คูณ6เท่ากับ
384ค่ะ
384ถูกต้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่โก้ครับขอลองดู5ชุดครับ
ถ้า5ชุดนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ4คูณ2คูณ3คูณ5คูณ4เท่ากับ
480ค่ะ
งั้นครูขอท้าที่6ชุดได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
มา6คูณ3คูณ5คูณ2คูณ4คูณ7เท่ากับ
5040ค่ะ
5,040ถูกต้องค่ะ
เอางี้ ง่ายไปแล้วพี่ว่าอันนี้ดีกว่า7ชุด ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ3คูณ6คูณ2คูณ4คูณ2คูณ5คูณ6เท่ากับ
8640ค่ะ
โอ้โห เด็ก6 ขวบอนุบาล3กำลังจะขึ้นป.1 ครับเคยมาซูเปอร์เทนครั้งแรกบวกเลขธรรมดาวันนี้ทั้งบวกและลบและมีคูณด้วย
คูณอีกโห
โตขึ้นอยากเป็
หมอค่ะ
นคุณหมอ
เป็นได้แน่นอนค่ะจุนจุนขา
น้องจุนจุนคนบางคนเนี่ย เขาติดกับความสำเร็จเก่าๆก็มีนะคะเช่นพอฉันทำได้แล้วก็พอแล้ว แต่น้องจุนจุนน่ะเก่งมากๆที่เห็นว่าตัวเองทำได้ดีแต่ยังคงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้ววันนี้หนูก็มาโชว์ความสามารถให้พวกเราได้อับอายกันพอสมควร <laughs> นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ครูรักในหนูมันไม่ใช่แค่ความสามารถในเชิงของ IQ ของหนูเท่านั้นครูรักในหัวใจของหนูด้วยหนูเป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆเลยเพราะหนูคิดถึงเพื่อนหนูรักเพื่อนหนูเสียสละนะคะซึ่งอันเนี้ยคิดดูสิถ้าเกิดได้ IQ แบบนี้ได้หัวใจแบบนี้เป็นคุณหมอให้พวกเราในอนาคต เราจะมีคุณหมอที่งดงามนะคะให้กับแผ่นดินไทยของเราแน่ๆครูฝากอนาคตนะคะฝากความน่ารักของหนูให้ติดตัวหนูไว้อย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่าหนูจะได้เป็นในสิ่งที่หนูต้องการนะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จุนจุนลูกวันนี้มาขอโต๊ะเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ถ้ากรรมการให้แค่โต๊ะเดียวหนูจะให้ตัวเองหรือให้ริน
ให้ลิน
ทำไมไม่ให้ตัวเองอ่ะ
เพราะว่าอยากให้ลินมีความสุข
<laughs> ท่านคณะกรรมการครับ มาขอความฝันโต๊ะเรียนหนังสือครับ
ครับ
พวกเราสามคนให้ ผ่านค่ะ
จุนจุนจ๋ามาทางนี้ทางนี้ เอามือปิดตาไว้ก่อนลูกเอามือปิดตาไว้รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ มองได้แล้วลูก
โอ้ยตายแล้วช็อก
เขางงครับเพราะว่าเขาขอแค่ โต๊ะเรียนหนังสือ2ชุด ลองนั่งนิดนึงไหมลูกลองนั่งนิดนึงไหม นั่งนิดนึง ชอบไหมลูก
ชอบ
ตอนนี้เนี่ยความฝันได้ให้ตัวเองด้วยให้รินด้วยอยากจะบอกกับรินว่าอะไรลูก
ลินฉันมีของมาให้เธอนะ
พี่ซุปเชื่อว่ารินต้องมีความสุขเพราะว่ามีเพื่อนที่ดีอย่างน้องจุนจุนนะครับขอบคุณมากๆนะลูกที่มาซูเปอร์เทนนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ลากรรมการก่อนลูก
มาอีกนะ โอ้น่ารักจริง
ผมอิจฉาแทนพ่อแม่และ
จริง
ริน
จริง
ครับ